สวัสดีครับแฟนรายการครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ วันนี้ ก็เป็นวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่ 27 พฤศจิกายน 2563 ครับ ตอนนี้คือ 2 ทุ่ม 24 นาทีครับ คือวันเนี้ย ขณะนี้ก็กำลังมีการชุมนุมนะครับที่5แยก ลาดพร้าวนะครับ ซ้อมต้านรัฐประหาร แต่เมื่อเย็นวันนี้มี การดีเบตนะครับ ทางรายการถามตรงๆกับจอมขวัญซึ่ง มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์นะฮะกับ รุ้ง ปนัสยา ดร.อานนท์เนี่ยมาพูดในประเด็นก็คือสนับสนุน สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับ ส่วนน้องรุ้งเนี่ย เป็นปฏิรูป สถาบันพระมหากษัตริย์มาพูดเรื่องทรัพย์สิน หลังจากที่ผมดูเนี่ยนะครับ วันนี้ ผม รู้สึกว่าวันนี้น้องรุ้งแพ้นะครับ แพ้เพราะว่าข้อมูลไม่แน่น ไม่ดุดัน ไม่ดุดันนะครับ แล้วก็ เหมือนยังไม่แม่นเรื่องทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ในขณะที่ทางอาจารย์อานนท์ แกศึกษามาลึกซึ้งนะครับศึกษามาลึกซึ้ง แต่ พูดก็มีจุดโหว่เยอะ พูดก็มีจุดโหว่เยอะเรื่องของ ในหลวง โอนทรัพย์สินมาเป็นของตัวเองเพื่ออยากจะเสียภาษี หรือแม้แต่ท่านอยากเป็นคนท่านอยากจะ ท่านประหยัดนะครับหรือแม้แต่ ในเรื่องของ ตัดคำ ชื่อสำนักทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มาเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เพื่อต้องการย่อลง คือผมคิดว่าวันนี้ ถ้าเอาตรงๆนะถ้าคนที่ไม่ได้ศึกษา ข้อมูลแบบลึกซึ้งเนี่ยอันที่หนึ่งนะครับก็คือ ต้องให้อาจารย์ชนะอาจารย์ชนะนะ วันนี้ผมให้ อาจารย์เนี่ยชนะ เพราะว่า น้องรุ้งเนี่ย ติดติดขัดขัดไปไม่เป็นไม่มีความมั่นใจ คือไม่ดุอย่างนี้ดีกว่า คือผมคิดว่า วันนี้ คือต้องยอมรับนะวันนี้ ผมเห็น คือพอผมไม่เคย เห็นน้องรุ้ง ปะทะ ในแบบคือเขาอาจจะเจอรุ่นใหญ่นะ คือเขาเจอรุ่นใหญ่ระดับคณิตผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ รุ้งนี่เขาแค่เด็กปี3อายุ22ประมาณนั้นนะ22คือประสบการณ์ผ่านโลกในชีวิตแล้วก็ข้อมูล อาจจะยังน้อยมากในเรื่องนี้ แต่เวลาอยู่บนเวทีเนี่ยดุดันใช้ได้นะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นกับน้องรุ้งนะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือการประกบคู่มวยวันเนี้ย มันห่างชั้นไปหน่อย มันห่างชั้นไปหน่อยนะครับเพราะว่า จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าประกบนะครับ อาจารย์อานนท์ต้องเจอชัยธวัช ตุลาธนครับ ชัยธวัช ตุลาธน ซึ่งเป็นคนวิเคราะห์ เรื่องของทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ที่มีการโอนหุ้น จากฟ้าเดียวกัน ซึ่งวันนี้ในแฮชแท็กถามตรงๆกับจอมขวัญมีการนำมา แจกไว้ด้วย ซึ่งอยากจะขอเชิญแฟนรายการช่องชีพธรรมวิเศษทุกท่านได้ดาวน์โหลดไปอ่านภายใต้คลิปนี้ครับและขอบอกว่าคุณจอมขวัญจัดอีกรอบหนึ่งนะ แก้มือนี้ดีกว่านะครับถือว่าเป็นมวยแก้มือนะ เป็นมวยแก้มือเชิญไทยชัยธวัช ตุลาธน พรรค ก้าวไกลสูสีกับอาจารย์ครับอันนี้สูสีเลยเพราะว่าเป็นคนเขียนบทความเป็นเจ้าของบทความด้วย ผม ได้นำบทความ ของคุณชัยธวัช ตุลาธนเนี่ย มาทำเป็นคลิป ซึ่งวันนั้นน่ะผมก็ได้ ทำคลิปเรื่องของรัฐธรรมนูญ 60 จุดเริ่มต้นของการโอนทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มาเป็นทรัพย์สินส่วนพระองค์ ต้องประกบคู่ใหม่ครับ ต้องประกบคู่ใหม่ ไม่รู้ว่า คุณชัยธวัช จะมาหรือเปล่าแต่ถ้ามาผมบอกเลยครับ งานนี้ถูกคู่มาก ถูกคู่มากๆวันนี้ประกบคู่มวยแล้ว เริ่มเห็นเขาเรียกว่าอะไรผมเริ่มเห็น วุฒิภาวะหรือ ความรู้ที่มีอยู่เนี่ยในตัวเนี่ย มัน ไม่ตกผลึกพอครับในสำหรับน้องลุงนะ ซึ่งเราจะเห็นใน Twitter เนี่ยค่อนข้าง เราไปดูได้เลยครับเดี๋ยวผมพาไปดูสักนิดหนึ่งนะครับใน Twitter นะฮะ ขวัญก็ขึ้นมาอันดับ2นะครับเป็นรอง27พฤศจิกา ไป5แยกลาดพร้าวครับ เนี่ยครับก็มีแจกฟรี บทความส่วนทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ พระราชทรัพย์ยาม ผัดแผ่นดิน รัฐประหาร2ครั้งชัยธวัช ตุลาธนต้องอันนี้ครับ ต้องอันนี้นะฮะ เนี่ยฮะอันนี้ก็มี <laughs> คือน้องลุงอาจจะแพ้ใน ทีวีนะแต่ว่า ในเกาะใน Twitter บอกอานนท์ศักดิ์ ใน Twitter มีช่วยนะ อานนท์ศักดิ์วรวิทย์บอกว่าเรื่องความโปร่งใส ตรวจสอบได้เข้าไปดาวน์โหลดนะครับรายงานประจำปีและบอกว่าเสียภาษีทุกปีขอหลักฐานด้วยนี่โล่งครับนี่ฮะ อันนี้มีคนมาช่วยน้องลุงนะ รุ้งอธิบายเขาว่า The King can do no wrong ต้องมีคนมาทำหน้าที่แทน กษัตริย์ในการบริหารจัดการทรัพย์สินเปลี่ยนมาเป็นชื่อพระองค์เป็นผู้ถือหุ้นอาจทำผิดหลักการ อาจารย์นิด้าเถียงแต่จอมขวัญเป็นผู้ปิดเบรกนะครับ ในหลวงประหยัดมาก แล้วก็อาจารย์ที่มาดีเบตกับน้องรุ้งในถามตรงกับจอมขวัญบอกว่าการที่ร.10เปลี่ยนชื่อทรัพย์สิน จากทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มาเป็นชื่อพระองค์เพราะร.10ต้องการเสียภาษีอย่างเท่าเทียมกับประชาชน นี่ก็เป็นคนหัวเราะนะครับเนี่ยฮะ พระเจ้าอยู่หัวองค์นี้ประหยัดมากไม่ยอมใช้สิ้นเปลืองไม่ยอมเบิกเบี้ยเลี้ยงองคมนตรีไม่มีรถประจำตำแหน่งว่าส่วนกลางทรงประหยัด อันนี้ บอกว่าอาจารย์นิด้าบอกว่าในหลวงใหญ่เสียภาษีจะแย่ อยากรู้ความเท่าเทียมงั้นช่วย ลด งบสถาบันลงหน่อย ลองฟังเสียงหน่อยครับลองฟังเสียงนิดนึง เดี๋ยวนะครับ
เนี่ยท่านทรงประหยัดมากแล้วก็ไม่อยากให้ใช้เงินเปลืองท่านห้ามกระทั่งองคมนตรีมีรถประจำตำแหน่งองคมนตรีจะไปไหนมาไหนนี่ ต้องเรียกรถ service ส่วนกลางนะครับไม่มีของตัวเองข้าราชการในสำนักพระราชวังทุกคนห้ามมีรถประจำตำแหน่งของตัวเองท่านประหยัดมากพระเจ้าอยู่หัวพระองค์นี้ท่านทรงประหยัดมาก
นี้บอกว่าอาจารย์นิด้าบอกใส่ชื่อพระเจ้าอยู่หัวเป็นผู้ถือหุ้นแต่ก็ยังแบ่งเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์กับทรัพย์สินส่วนพระองค์อยู่ จะใส่ชื่อพระเจ้าอยู่หัวหรือสำนักทรัพย์สินไม่ต่างกันลุงบอกว่าไม่ต่างกันได้ไง อาจารย์ นิด้าถามกลับว่าปนัสยากับลุงต่างกันไหม นี่ฮะ นี่ครับ
คิงมอบหมายให้สำนักทรัพย์สินใช่ไห่ม
นี ฟังหน่อย
หน่วยงานหรือบุคคลหรือเป็นไปตามพระราชอัธยาศัยภายใต้เงื่อนไขอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้
แต่ไม่ใช่สำนักพระราชวัง คนละหน่วยงาน
อ่ะคุณพูดให้จบอาจารย์อย่าเพิ่งเนาะให้เขาพูดให้จบก่อนนะอ่ะ
ครับ
ค่ะ
คนละหน่วยงานคือคุณรู้ไม่จริงคุณอย่าพูดซี้ซั้ว
อาจารย์อ่ะให้เขาพูดให้จบพรบทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ปี61
อ่ะคืออย่างนี้ คือด้วยความที่มันเป็นไปตามพระราชอัธยาศัยเนี่ยการที่ คือ การที่
ไปทำกันบ้านก่อนไหม
อาจารย์ คืออย่างนี้หนู
พูดอย่างที่อยากจะพูดพูด
เอาไงดี
คุณพูดอะไรพูดไปแล้วกันเดี๋ยวผมจะสอน
อย่างที่อยากจะพูดค่ะ พูด
พูดมาเลย
อย่างที่อยากจะพูดค่ะไม่มีปัญหา
ค่ะ
ไม่ต้องเกรงที่พี่บรีฟไว้อ่ะพูดอย่างที่อยาก
การ
เชิญ
จะพูด
ใจเย็นๆผมขอโทษใจเย็นๆนะผมอาจจะดุไปสักนิดหนึ่งพอคุณไม่แม่นแล้วผมก็ รู้สึกว่าต้องดุกันหน่อยละ
เอาละค่ะ
เชิญลุงค่ะถ้า
นี่แหละครับที่แพ้นะฮะ เพราะไม่แม่นต้องชัยธวัช ตุลาธนครับ ก็จริงๆอาจจะเป็นการวางเกมผิดนะถ้าน้องลุงมาเนี่ยโอ้โหจริงๆ ผมก็ไม่เคยฟังอาจารย์อานนท์นะแต่ว่า แกพูดเนี่ยใน Twitter เนี่ยโต้ได้นะครับแต่ว่า น้องรุ้งมาเที่ยวนี้ไม่โหดแบบในเวทีนะ คือถ้าโหดแบบในเวทีเนี่ยต้องจัดแบบพวกใน Twitter ต้องจัดแบบ บนธรรมศาสตร์และการชุมนุม หรือว่าน้องรุ้งอาจจะ ไม่ชินในเวที ที่มีการถกเถียง ถ้าดูทรงนะครับ เพราะว่าลุง จะดูเทพๆเนี่ยต้องหน้ามวลชน ถ้าดูจากเกมนี้นะ มาวันนี้ไม่โหด เวลาเจอ1 ต่อ 1เนี่ย ไปไม่เป็นเหมือนกันครับโอ้นี่เป็นจุดอ่อนนะ เป็นจุดอ่อน น่าสนใจนะวันนี้น่าสนใจนะครับ ต้องเจอแบบฟอร์ดทัดเทพอย่างเงี้ยนะฟอร์ดทัดเทพไผ่ดาวดิน ไผ่ดาวดินมาเจอเรื่องนี้ผมก็ ผมคิดว่าก็ไม่ได้เหมือนกันนะ ไม่ระยองก็ไม่ได้ นะครับถ้าไม่ระยองนะ ต้องเพนกวิน ถ้าเพนกวินเนี่ยได้เลย ประกบกับ อาจารย์อานนท์นี้ได้เลยครับถ้าเพนกวินรุ้ง ปนัสยาไม่ผ่านนะ วันนี้แพ้ไม่ผ่านนะวันนี้แพ้จริงวันนี้ยอมรับว่าแพ้จริง แพ้ไม่ผ่านไม่ผ่าน นะฮะไปดูต่อ
ในพระองค์ก็คือ
ข้าราชการส่วนงานในพระองค์
สำนักพระราชวัง นะฮะสำนักองคมนตรีมีอยู่สัก50 คนแล้วก็
14,000 คนใช้ ประมาณ 8,000 ล้าน
หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์
อืมอืม
คนรวมกันประมาณ 14,000 ซึ่งไม่ได้เยอะนะแล้วก็ใช้งบ นะ แค่ 8,000 ล้านโน 6,800 ล้านต่อปีโดยประมาณผมจำตัวเลขไม่ได้ exact นะครับ
8,000เกือบ9,000
8,000 นะซึ่งไม่ได้เยอะนะฮะสำหรับการจ้างคน 14,000 นะ
นี้ก็เอามาโต้ใน Twitter นะครับประหยัดอะไรเยอรมันที่ต้องจ่ายเท่าไหร่ ไม่ต้องเป็นผู้ช่วยอาจารย์ก็ยังรู้เขาประหยัดถ้าใช้เงินตัวเองไม่ว่าเลยแต่ใช้ภาษีประชาชนใช้เงินแผ่นดินอันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่า ในหลวงท่านใช้เงินที่ไหนนะครับแต่ว่า
พระเจ้าอยู่หัวพระองค์นี้ท่านทรงประหยัดมากแล้วก็ไม่อยากให้ใช้เงินเปลืองท่านห้ามกระทั่งองคมนตรีมีรถประจำตำแหน่งองคมนตรีจะไปไหนมาไหนนี่ต้องเรียกรถ service ส่วนกลางนะครับไม่มีของตัวเองข้าราชการในสำนักพระราชวัง
อันนี้บอกว่าสิ่งที่เห็นคือสิ่งสามารถพูดได้ไม่เคยมาก่อนทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ตั้งแต่เกิดจากพ่อต้องแม่มาไม่เคยเข้าถึงเรื่องนี้จอมขวัญทำหน้าที่ได้มีมากถามทุกอย่างที่อยากรู้
ต่อ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเป็นนโยบายของ SCB จะเป็นอย่างไร แล้วก็นอกเหนือจากนี้นะคะเมื่อวานที่คุยกันเนี่ยก็คือเป็นประเด็นที่พูดว่าเมื่อเป็นพระนามของพระองค์เนี่ยเหมือนเอางี้ถ้าเรียนเปรียบเทียบเอาเทียบภาษาชาวบ้านนะอาจารย์ก็คือเหมือนกับว่ากลายเป็นว่าดึงพระองค์ลงมามีความเสี่ยงในมิติต่างๆน่าจะเป็นคนละมุมกับที่อาจารย์พยายามจะบอกนะคะก็คือว่าเหมือนกับเป็นการทำให้สถานะของพระองค์เนี่ยมีความเสี่ยงตามสถานะที่ต่างไปจากก่อนหน้านี้ซึ่งอยู่ในนามของสำนักทรัพย์สิน
ก็แบบเดียวกันหลักการเดียวกันว่าพระเจ้าอยู่หัวท่านเป็นเจ้าของพระราชทรัพย์
อย่างนี้นี่เองครับที่เปลี่ยนชื่อ ผู้ถือหุ้น SCB ในนามพระมหากษัตริย์ จากสถาบันจากในนามสถาบันกษัตริย์มาเป็นพระนามของร.10เหตุผลเดียวท่านต้องการจ่ายภาษี เสียดายความรู้อาจารย์ นะคะกระเสือกกระสนเรียนลึกขนาดแต่พื้นฐานง่ายๆกษัตริย์รวยแต่ต้องถมเงินเป็นหมื่นล้านจากภาษีทุกปีมีปันผล และธุรกิจเป็นภาระเข้าตัวเอง อย่างทำตัวเป็นโล่เป็นคนดีปกป้องผู้มีอำนาจนี่ฮะ มีคนมาโต้แทนลุงนี่ฮะนี่ไง มวยไม่ถูกคู่เท่าไหร่ พูดตามตรงใช่ การพูดของอาจารย์ไม่ได้ทำให้ข้อมูลตัวเองดูน่าเชื่อถือ แต่เขาพูดทำให้ ลุงดูมีความรู้น้อยลงอันนี้จริง นะครับ คุณอิโมจิบอกว่าคือเรา ว่าการดีเบตควรเอาคนที่มีความรู้ด้านนั้นๆมาดีเบตกันอันนี้คือลุงไม่ได้ เรียนด้านนี้คือสงสารถูกต้อง อันนี้เห็นด้วยครับ คุณสแตมโตบอกว่าวันนี้เสียหายมากจริงๆที่เสี่ยงตายยกระดับประเด็นขึ้นมาในผู้สาธารณะแต่ไปโดนต้อนจากฝั่งนู้นจนเสียความน่าเชื่อถือ ทำให้ประเด็นทั้งหมดพูดมากลายเป็นไม่แม่น ม็อบต้องดูแลตรงนี้เวลารับเชิญทำการบ้านก่อนเจอใครประเด็นไหน ความเห็นคนนี้ตรงกับผมเลยนะครับตรงกับผมเพราะว่าจริงๆน้องรุ้งเนี่ยเป็นคน ประกาศข้อนี้ขึ้นมาแต่พอตัวเองไปไม่ได้ครับอันนี้ไปไม่ได้จริงๆนะ แต่ว่าพูดถึงทั้งหมดแต่ว่าก็เป็นการเปิดเกมเปิดประเด็นทั้งหมดที่ทำให้ สังคมเนี่ยได้สามารถพูดถึงสิ่งเหล่านี้ได้อันนี้ต้องยกความกล้าหาญของน้องรุ้งนะครับไม่งั้นเธอคงไม่ได้เป็น สตรี100อันดับของโลกปี 2010 จาก BBC ของอังกฤษนะครับที่เธอเป็นแรงบันดาลใจและผู้ทรงอิทธิพลนะครับแต่วันนี้ แพ้ไปนิดนึงนะฮะแพ้ไปเลยแพ้วันนี้แพ้นะครับวันนี้แพ้แต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร จริงๆอาจารย์ก็ไม่ได้เท่าไหร่นะถ้าดูทรงแต่ว่าศึกษาเยอะแต่วันนี้น้องลุงแพ้ครับนะฮะอันนี้เขาก็ดูด้วยความเป็นกองเชียร์ตั้งใจนะ ถ้าคุณลุงทำเต็มที่แล้วแค่นั้นแต่กลยุทธ์พูดแทรกเอาความอาวุโสข่มมันอยู่ใน DNA สลิม อันนี้บอกคุณพี่ต้องการจะสื่ออะไรคะแถจนถลอกปอกเปิกปากบอกไม่พูดจากก้าวล่วง แต่พี่ดึงมาหมด5 6 9 10จอมพลป.สะดุ้งความรู้ของพี่มีอยู่ ไม่ทำให้คุณพี่ออกจากกะลาแลนด์ได้เลยเอาฟังหน่อย
เรียนจะถามอาจารย์ปิดท้ายก่อนที่จะไปปิดท้ายที่เขาก็คือว่าอาจารย์คิดว่าเหตุผลอะไรทำไมถึงไม่เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่9ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของพระเจ้าแผ่นดินแต่ละพระองค์ซึ่งมีพระนิสัยมีพระบุคลิกภาพแตกกันนะครับ รัชกาลที่10ท่านอาจจะทรงเป็นทหารท่านอาจจะทรงเด็ดขาด ท่านมีพระประสงค์อันแรงกล้าที่จะทำให้ทุกอย่างอยู่ในสิ่งที่ถูกต้องที่ควรนะ ท่านอาจจะอยากทำให้ทุกอย่างถูกต้องนะท่านอยากจะทำให้เรียบร้อยตามพระราชพินัยกรรมของพระเจ้าแผ่นดินในอดีตเช่นที่ดินวชิราวุธวิทยาลัยเนี่ยชัดเจนที่สุดไม่ใช่แค่ที่ดินนะหุ้น เงินสดตึกแถวเพียบเลยนะครับซึ่งรัชกาลที่6เนี่ยทรงคิดแบบคนอังกฤษว่าโรงเรียนต้องมีกองทุนเพื่อทำให้มีดอกผลมาอุดหนุนการศึกษาให้ได้การศึกษา the best education คือการศึกษาที่ดีที่สุด ในต้นทุนที่ประชาชนเข้าถึงได้ต่ำที่สุดเพราะฉะนั้น ท่านก็ ทำตาม พระพินัยกรรม ของพระราชบุรพการีคราวนี้ พระราชพินัยกรรมเนี่ยนะครับ ก็เป็นกฎหมายนะ
กำลังจะถามอาจารย์ว่าคืออาจารย์กำลังจะบอกว่าคือ
ผมไม่กล้าก้าวล่วงว่ารัชกาลที่9กับรัชกาลที่10ต่างกันยังไงถ้าคุณขวัญจะก้าวล่วงอย่างนั้นก็คุณขวัญก็พูดนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
แต่ผมบอกว่าอันนี้คือความแตกต่างของพระเจ้าแผ่นดินแต่ละพระองค์
ไม่ดิฉันกำลังจะถามที่ตัวอาจารย์อาจารย์รู้ได้ไงว่าดิฉันจะถามว่าอะไร
ว่า ไม่รู้
ดิฉันกำลังจะถามที่ตัวอาจารย์ว่าตอนที่เป็นสมัยของรัชกาลที่9เนี่ยอาจารย์คิดว่าจริงๆแล้วควรจะมีการจัดลักษณะแบบนี้ขึ้นไหมคะคำอธิบายที่อาจารย์เขียนไว้12ข้อ
ผมไม่อาจจะไปก้าวล่วงพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่
ไม่หมายถึงตัวอาจารย์คิดว่านะ
9ยุคสมัยต่างกันนะครับ นะในรัชกาลที่9เนี่ยนะครับ ตอนต้นรัชกาลเนี่ยจอมพลปใหญ่โตมากนะพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จไปที่ไหนเนี่ยต้องขอรถอนุมัติรถจากจอมพลปนะต้องเบิกรถจากจอมพลปถึงจะไปไหนได้ กว่าท่านจะทำอะไรได้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะฉะนั้นสถานการณ์ต่างกันจะให้พระเจ้าแผ่นดินสองพระองค์ทำเหมือนกันหรือไปเปรียบเทียบกันเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่จะให้พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เหมือนพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5มันก็เป็นไปไม่ได้จะให้คุณรุ้งกับคุณจอมขวัญเหมือนกันมันก็ไม่ใช่
ครับ อ่ะมาดูแบบล่าสุดหน่อยฮะแฟนรายการ มาดูแบบล่าสุดสักนิดนึงนะครับ โอ้โหนี่ถือว่าแรงขึ้นมานะครับเนี่ย ปฏิรูปกองทัพทหารเกณฑ์ด้วยค่ะ ตลกมากไปแบบน้ำขุ่นๆอันนี้อะไรอ่ะ
เออ
แล้วโดยหลักของ voting rights ยิ่งไม่ต่าง
โอเคค่ะอาจารย์ เออ ยังไงดี ยังไงดี คือหนูขอเปลี่ยนเรื่องเลยแล้วกันนะคือหนูขอเปลี่ยนเรื่องเลยแล้วกันนะ
แล้วโดยหลักของ voting
เนี่ยเอาข้อมูล ตรงๆก็ไม่แน่นจริงลุงรักษาปอตรีเอาพอ ผู้ช่วยอาจารย์มันต้องออกมาแบบนี้ รอบหน้าเอาคนเท่าๆกันนะ นี่ฮะอันนี้อะไร อันนี้น้องลุมโดนนะช็อตเอ็นดูหรือสมเพศ ลุงไม่น่ามาดีเบตเลย ฟังอันนี้เขาบอกอะไรนะเดี๋ยวดูนะ ฟังวิสัยทัศน์ลุงรายการจอมขายความรู้ใช้ความมีชาติที่ในหลวงก็มีสมบัติไม่ต่างจากธร และ ตระกูลทุกคน ลุงห้ามเหนียวลงทุนแต่ไม่ห้ามอีกฝั่งเขาว่าเหลื่อมล้ำนิยาม ผมละงงลุงเลยโอ้โห ครับ อันนี้ส่วนใหญ่ ลุงหน้าหงายนะฮะ นี่ฮะ ตอบไปแบบน้ำขุ่นๆโอ้วันนี้แพ้วันนี้แพ้ วันนี้แพ้ สิ่งที่ผมอยากรู้นะวันนี้เกิดอะไรกับน้องรุ้งขึ้นมานะครับปกติไม่น่า นะ เพราะว่าคุณน้องรุ้งเนี่ยสนิทกับเพนกวินเพนกวินเนี่ยพูดปราศัยเรื่อง ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เนี่ยโอ้โห top form มากนะครับ top form มาก คุณชัยธวัช ตุลาธนผมไม่เคยเห็นแกพูดเรื่องนี้นะ ไม่เคยเห็นนะครับ เห็นแต่หนังสือ ที่อ่าน หนังสือที่อ่านเนี่ยก็อยู่แถวนี้แหละวางใกล้ๆนี่แหละ นี่ฮะนี่ครับตรงนี้เลย เนี่ยชัยธวัช ตุลาธนเนี่ยอยู่ในเล่มเนี่ย ซึ่งเดี๋ยวแฟนรายการลองไปอ่านกันดูนะครับ ลองไปอ่านกันดู แบบเต็มๆนะอันนี้ไม่ใช่เต็มๆนะครับเนี่ยอันนี้มีแค่ 2-3 แผ่นนี้เองนะครับ แต่ว่าเป็นเนื้อหาที่ลึกซึ้งมาก เนื้อหาแบบ บทความเนี่ย ทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์พระราชทรัพย์ยามผลัดแผ่นดินและรัฐประหาร2 ครั้ง ผมว่านะคือผมก็ คือระดับสสชัยธวัฒน์เนี่ยปะทะกับอาจารย์ อานนท์เนี่ยโอ้โหผมว่าจะถูกคู่มากกว่า รู้เลยครับวันนี้น้องรุ้ง ประกบแล้วไม่ถูกแพ้ แต่ถามว่าใจใหญ่ไหมใจใหญ่กว่านะครับแต่ว่ามาวันนี้ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ก็ ใครใกล้ชิดน้องรุ้งก็ลองไปถามสัมภาษณ์แล้วมาขึ้นหน่อยว่าไม่รู้เกิดอะไรขึ้นวันนี้ มาแบบไม่ top form เลย มาแบบไม่ top form มากๆก็ขอบคุณ คลิปทั้งหมดนะครับกับ รายการถามตรงๆกับจอมขวัญนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกความเห็น Twitter ขอบคุณแฟนรายการทุกท่าน ที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษเดี๋ยวดาวน์โหลดอ่านนะครับจากใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งและกดทั้งหมดและฝากแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ